เรายังอยู่ในโอซาก้าครับกับ Bumper to Bumper ฮะวันนี้ฮะเราจะพาเพื่อนๆฮะไปดูรถเล็กน่าใช้นะครับของญี่ปุ่นกันไปดูซิว่ามันน่าใช้ขนาดไหน ราคาเท่าไหร่ในญี่ปุ่นไปครับ เรามาอยู่ที่คันแรกกับรถเล็กน่าใช้แต่ดันไม่เข้าไทยครับผมนี่เลยครับมิตซูบิชิเดลิก้ามินิเอ้ยเดลิก้ามินิย่อส่วนลงมาจากเดลิก้า D5 นะครับย่อลงมาเป็นทรงกล่องนะครับน่าใช้ทีเดียวนะฮะเครื่องยนต์อยู่ 3 สูบ 660 ซีซีนะฮะ52 แรงม้านะฮะออปชั่นเต็มนะครับจัดให้เต็มเหนียวเลยทีเดียวฮะราคานะฮะที่นี่นะอยู่ที่ประมาณ 400,000 กลางๆไปถึง 500,000 ปลายๆครับผมมีทั้งขับเคลื่อน2ล้อหน้าและ4ล้อเลยให้เลือก ตอนนี้ฮะเราอยู่กับคันที่2ฮะของรถเล็กน่าใช้นะครับผมนี่เลย Suzuki Smile Wagon R นะโหเป็นเครื่องยนต์ 660 ซีซีฮะเป็น Mild Hybrid ด้วยนะฮะเกียร์ CVT นะครับมีให้เลือกระบบขับเคลื่อนทั้ง 2 ล้อและ 4 ล้อเลยโอ้โหเป็นรถทรงกล่องอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะฮะความสะดวกสบายออปชั่นนะครับฟังก์ชันจัดเต็มนะระบบความปลอดภัยแน่นเลยนะฮะกับราคานี่เลย2 ล้าน 1โอ้โหประมาณสัก 4-5 แสนบาทเท่านั้นเอง ขยับรุ่นขึ้นมาฮะใหญ่กันขึ้นอีกนิดนึงฮะกับนี่เลย Suzuki Solio นะฮะเป็นรถทรงกล่องเหมือนกันแต่ไซส์ใหญ่ขึ้นถ้าคิดไม่ออกก็คือเหมือน Honda Freed นั่นแหละครับเพื่อนๆฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ฮะ 1.2 ไฮบริดนะครับพละกำลังอยู่ที่ประมาณ 95 แรงม้านะฮะทรงกล่องแบบนี้โอ้โหนั่งสบายแน่นอนฮะพื้นแฟลตพื้นเตี้ยราคาสูงทัศนวิสัยดีแน่นอนฮะออปชั่นจัดเต็มเหมือนเดิมฮะระบบความปลอดภัยแน่นครับกับราคานี่เลย 2,514,000 เยนนะครับประมาณ 556,000 บาทเท่านั้นเอง สุดท้ายฮะในงานนี้ฮะแน่นอนฮะที่โดดเด่นที่สุดในบูธไดฮัตสุนั้นก็คือนี่เลยเจ้ามิล่าจำได้ไหมเพื่อนๆเมื่อก่อนนะเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ทันนะครับแต่รุ่นยุคปี 90 ขึ้นไปทันแน่นอนนะกับ ไดฮัตสุมิล่านะครับที่เคยเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยครับและคันนี้คือไดฮัตสุมิล่า ES นะครับตัวธรรมดาเขามีนะแต่เครื่องยนต์ 660 ซีซีนะครับ พละกำลังอยู่ที่ประมาณสัก 40 กว่าแรงม้านะครับแต่คันนี้ครับมีการอัปเกรดเพราะมันเป็นรุ่น มิล่า ES นะครับ GR Sport นะครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นนะที่เขาเอามานะครับเพื่อพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตของเขานะให้ ขยายวงกว้างขึ้นฮะนั่นคือเจ้านี่เลยมิล่าคันนี้เลย 660 ซีซีนะครับ ยัดเทอร์โบเข้าไปนะฮะพละกำลังนี่เพิ่มขึ้นเป็น 64 แรงม้าครับเพื่อนๆฮะมาพร้อมแม็ก BBS คันนี้ โอ้โห แล้วดูเบาะ GR l e c o l o นะ จัดเต็มทีเดียวนะฮะ กับคันนี้น่าใช้ที่เป่งเลยเพื่อนๆเอ้ยอยากได้ อยากให้เข้ามากลับมาขายไทยอีกสักครั้งนะสำหรับคันนี้นะเป็นยังไงกันบ้างฮะกับรถเล็กน่าใช้แต่มันไม่เข้าไทยครับผมนะก็ ลองดูนะครับเพื่อนๆนะฮะชอบคันไหน คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยกับ Bumper to Bumper ในช่อง Grand Prix Online ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ